สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเป็นเกม Dead Rails แบบหนึ่งนะครับ แต่มันไม่ใช่ Dead Rails Original ที่คุณทุกคนเคยเล่นนะครับ ตอนนี้คือตอน ผมกำลังเดินเข้าเกมอยู่ใช่ไหมครับ ผมเข้าเกม แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ ผมก็เดินแล้วก็รอเวลา แล้วจากนั้นก็โหลดเข้าเกม แล้วผมจะตัดไปตรงที่ซื้อของเลยนะครับ แป๊บหนึ่งครับ แล้วจากนั้นก็ ต่อไปเรื่อยๆ เดินต่อไป เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ แป๊บนึงครับ แล้วจากนั้นนะครับ ผมก็เดินไปซื้อถ่าน แล้วผมจะตัดไปตอนที่ผม ไปซื้อถ่านเสร็จ แล้วจากนั้นผมก็จะเดินไปที่รถไฟนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ รอก่อน พอผมเดินไปที่รถไฟนะครับ ผมจะตัดตอนไปเดินไปถึงรถไฟเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ พอเติมรถไฟเสร็จใช่ไหมครับ ผมก็เลย เดินออกไปซื้อปืนต่อนะครับ ปืนตรงร้านร้านปืนเนี่ยครับ พอผมไปซื้อ ปืนที่ร้านปืนเนี่ยครับ ผมก็เจอป้อมปืนอะไรไม่รู้ แล้วจากนั้นก็เจอกระสุนปืนลูกโม่ผมก็เลยซื้อมานะครับ แล้วจากนั้นก็เดินต่อไป ที่รถไฟกลับไปที่รถไฟครับ
ดันไปขออะไรส่งเดชอย่างนั้นทำไมเนี่ยพี่ฝน
พอกลับไปถึงรถไฟนะครับ ผมก็เจอป้อมปืนสีทองนะครับ แล้วพอผมเจอป้อมปืนสีทองปุ๊บผมจะลองนั่งเล็งดู แล้วจากนั้นผมก็ไม่ได้สนใจผมก็ ตัดประตูผมขับรถไฟออกมาแล้วเติมเชื้อเพลิง แล้วจากนั้นก็ แล้วก็ขับรถไฟ ออกไป จาก บ้านที่ผมมาซื้อนะครับ จากนั้นผมก็หันมุมกล้องทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆนะครับ ขับไป เรื่อยๆขับไปเรื่อยๆจนคลิปใกล้จะจบนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
อะไร